มาค่ะ วันนี้ที่รอคอยนะคะ วันนี้เลยเราก็จะมาฉีดวัคซีนนะคะไฟเซอร์ อ่าด้วยความที่เราเป็นพลเมืองของที่นี่เนาะเขาก็จะมีวัคซีนฟรีให้ฉีด จริงๆ ไม่ใช่แค่พลเมืองนะคะ คนที่ที่มาที่นี่ไม่ว่าจะนักท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามก็จะได้หมดเนาะอ่ะทีนี้เรามาถึงที่แล้วนะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบ เอ่อสาธารณสุขของอำเภออะไรประมาณนี้ อ่ะเราก็ make appointment ล่วงหน้านะคะ แล้วเราก็มาฉีดกัน เดี๋ยวตามมาดูกันนะว่าเป็นยังไง นี่เขาก็จะมีป้ายบอกเลยจ้ะ ฟรีโควิดวัคซีนนะคะ อารมณ์ว่าจากกระทรวงสาธารณสุขส่งหาทาง วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยจะเห็นเด็กแต่งตัวประหลาดประหลาดนิดนึง อ่ะไป go
มาถึงก็เช็คอินเลยนะคะ ตรงโต๊ะว่าเรา make appointment มากี่โมง เช็คชื่อ เช็ควันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็เช็คว่าเราเลือกเป็นวัคซีนตัวไหนมา ซึ่งขั้นตอนนี้รวดเร็วสุดๆ ไม่ถึง ห้า นาทีเลยนะคะ แถมเจ้าหน้าที่ก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วก็ชวนคุยอย่างสนุกสนานตลอดเวลาเลยนะคะ
Is that your sister?
Yes.
Hi.
She's a friend.
<laughs>
It's like sister.
Uh,
We knowing each other for more than like what, thirty years <laughs> almost.
oh, wonderful. Yeah, from way back when. Oh, God, that's wonderful. Okay. So I'm gonna have you relax your arm.
พอใกล้จะฉีดนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็นะพยายามให้เราผ่อนคลายอะไรเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าให้เอาทำแขนสบายๆอ่าเช็ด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 ส่วนเจ้าจิ๋วตัวน้อยนะคะ ก็อยากใกล้ชิดอยากจะดูว่ามันเป็นยังไงนะ จะเหมือนที่ตัวเองฉีดวัคซีนหรือเปล่า
Okay, very good. Mommy's all done.
เร็วมากแม่ สอง วินาทีจริงๆค่ะ ที่นี่นะคะ เขาจะแบบปักเข็มลงไปนะ แต่ถ้าทางปักเข็มมันอาจจะดูน่ากลัวนิดนึงนะ เขาปักปุ๊ก แล้วเขาก็ดันยาเข้าไปเลยค่ะ ไม่รู้สึกเลยจริงๆ เลยไม่แน่ใจว่าการค่อยๆดันเข็มเข้าไปกับการปักลงไปแบบนี้เลยจริงๆ แล้วแบบไหนมันดีกว่ากัน แต่จริงๆก็โอเคมากเลยนะ เพราะว่าแทบไม่รู้สึกเลย น้อยกว่ามดกัดอีกอะค่ะ
Can I have your seat? We're probably over here with your friend. And quickly peek. You guys doing okay sitting there? Yeah.
ไหนโชว์กัน
Yes. Okay. I'll be right back with some water.
There you go.
Thank you.
ไวมากนะคะที่นี่คือแบบว่าสองนาทีเสร็จจริงเห็นไหมแค่ปักป๊อก
สองวินาท
ปึ๊ดีเออสองวินาทีเสร็จจริงๆ
โอเค
ได้
เย
ไม่ต้องรอด้วยเข้ามาห้านาทีจบนี่ยังไม่ถึงเวลานั้นเราซื้อซ้ำไปนะมันต้องอย่างนี้นะคะสาธารณสุข
้ เออ
Yeah.